โอ้แข็งแรง หาไม่รุ่นแข็งแรงแข็งโอ้
ครับ
โอ้ครับหาที่ไหนเนี่ย เป็น
ชลบุรีครับ
ไปได้มั่ง กินอะไร ข้าวน้ำพริกใครหาให้กินแล้ว ใคร ให้แจ้งทางนี้ไป อาหาร
นี่ยังหวังว่าท่านช่วยย้ายจากน้ำท่วมเนี่ย
40,000มันก็จะสามารถย้ายได้เลย แล้วทำไหมเนี่ย ทำนะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เครือข่ายฐานพันธุพุทธแสงครับ
ครับผมทหารที่ไหนครับเนี่ย ทหารสุรินทร์หน่วยไหน มณฑลหรือ123ได้ เดินได้อยู่
ตอนมาวันนั้นเต็มปุ๊บเลย มีเอามาไม่เสียเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุมระเบิดนะเนี่ย ชลบุรี ทหารเสือรุ่นท้าย เลือด
ข้างหน้าหน่อยครับ
แล้วได้วันไหน
นี่บอกแล้วต้องเอามาส่งไง
ครับผม
ที่ปรึกษาเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอเมืองครับ
ขอทางการครับ
ครับท่านนายกครับผม นายชาลีดอกแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลีครับผม
ครับขอบคุณครับท่านนายก
ครับ
ผมนายเพียรสุใจธรประธานอสมตำบลเจดีครับผม
ไหนเนาะเนี่ย
ปลาจีนครับ
ปลาจีน
ค่ายจักรพงศ์
ไอ้เจ้าพง เก้าเหรอ
ครับแล้วก็ เกาลูกมาตอยแล้วก็เป็นหมอน
ก็มีที่นอน
ราคาไต่เบาหวานมาพัดเลยก็เจ็บ
บ้านไทยหรือว่า
บาด
ลองเข้าห้องน้ำ
จะไปรับยานั่นแหละจะง่ายมากขึ้นแล้วก็จะขึ้นบัตรรอ
เดี๋ยวแกไปถึงอยู่ ครับครับเรามองเข้มแข็ง อันนี้กำลังเอง ไหมครับใช่ไหมโอ้65ทั้งนั้นเลยนะนี่ทั้งชุด ลูก
หูตึงด้วยครับ
อ๋อเอาหมอมาหมอ เขามาให้ อันนี้ ใส่24 ชั่วโมง ก็ดิ วันหนึ่งใส่กี่ครั้ง ไม่ใส่ อ๋อ แข็งนี่ โอ้สุดยอด นี่ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย79แข็งแรง
หูตึงนะหูตึง
แข็งแรง
ไม่ได้มาให้ข้อมูล
สุดยอดโอ้จับมือหน่อย โอ้
ไปรบเวียดนามนะ
เวียดนามโอ้ใช่ ไม่ยิงใครตายไหม ไม่เคยยิง โอ้
ตังบาทตัง บาทโดยตังเปรอได้แต่เด้อ
อ้าว
เปรอบาท
เดี๋ยวเอา
อ๋อ นี่ แต่กระดาษตัง
ไม่สนใจเกี่ยว